แต่แตนอีกหนึ่งตัวนะคะ อุ๊ยมันออกเลยอ่ะ มันออกนะคุณผู้ชม ไปกับเทย ดูดิ น้ำปลาร้าแบบ เลิศนะ เลิศจะแม่จ๋า คืนนี้ไม่ได้นอนอีกแล้วแสบท้อง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไปกับเทย Channel นะคะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วเด้อไม่เป็นพาเข้าว่าพื้นแล้วนะคะ เป็นไปกับเทย Channel นะคะ EP แรก วันนี้พามากินแบบจุๆ ไม่ใช่ซอยจุเด้ บ่แม่นซอยจุเด้อพี่น้อง ไปกับเทยพามากิน นี่ค่ะ ซาซิมิกุ้งแม่น้ำนะคะ ดู ราดน้ำปลาร้าเลยจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นัวมาก มา ไปกับเทย EP 1เลยดิ ดู ซาซิมิ ขอกินก่อนนะคะ จะเหมือนกุ้งขาวหรือเปล่า อร่อย เนื้อแน่นกว่ากัน เนื้อแน่นกว่ากุ้งขาวนะคะ ที่เปลี่ยน ชื่อช่องใหม่เพราะว่า อยากทำแบบหลากหลาย หน่อไม้ เนาะ อีกหนึ่งคำนะคะ ไปกับเทย ไปกับเทย เทยพาไปไหนก็ต้องไปนะคะ หน่อไม้อ่อนดี ไปกับเทย เทยจะพาไหนก็ต้องไป ถือว่าเป็นครั้งแรก ดู น้ำปลาร้าแบบ เลิศนะ เลิศจะแม่จ๋า คืนนี้ไม่ได้นอนอีกแล้วแสบท้อง เอาออกมาค่ะ กุ้งแม่น้ำ กุ้งก้ามกรามบอก กุ้งอย่างละเธอ ฉันประทับใจหน่อไม้กับน้ำปลาร้ามากเลย อร่อย แซ่บ แต่แตนอีกหนึ่งตัวนะคะ อุ๊ยมันออกเลยอ่ะ มันออกนะคุณผู้ชม ไปกับเทย ขึ้นหูอ่ะ ผ่าหลังนางแล้วนะ ฉันจะเอาขนมจีนมาโรยใส่กับน้ำปลาร้านี่ที่เหลือขนมจีนอยู่ โอเค หวานนะ หวาน หวานมาก โอ้โห ดูน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าฉัน อร่อย อร่อยมาก ดีดใส่ตาฉันซะละ นางเลิศอยู่นะ แม่เอาสิ ดูพริกค่ะ คำสุดท้ายนะคะ ค่ะ ไปกับเทย EP แรก พากินซาซิมิกุ้งแม่น้ำนะคะ เผ็ดแซ่บนัวน้ำปลาร้าแบบเลิศ อยากให้กินด้วยกัน อร่อยมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องไปกับเทยด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย